เปิดภาพคนดังที่เคยโบกธงตราหมากรุกในการแข่งขัน F1 สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยค่ะสำหรับน้อง LISA และลิสามโนบาลศิลปินซุปสตาร์ชาวไทยแห่งวง BLACKPINK ที่ได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมการชมการแข่งและเป็นผู้โบกธงตราหมากรุกในศึก F1 ที่สนาม หก ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ไมอามี่กลางปรีที่สนามไมอามี่อินเตอร์เนชั่นแนลออโต้โดมเมืองไมอามี่ฟลอริดาสหรัฐอเมริกาโดยก่อนหน้านี้ค่ะก็มีนักกีฬาชื่อดังจากหลากหลายวงการเลยไม่ว่าจะเป็นเซเรนาวิลเลียมซึ่งเธอเป็นอดีตนักเทนนิสมือหนึ่งของโลกตามข้อมูลจากวิกิพีเดียคุณเซเรนาเกษียณช่วงปี หกห้า ปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปีก็เคยไปโบกธงมาแล้วจ้าซึ่งผลงานที่โดดเด่นจนเป็นสถิติก็มีตั้งแต่ครองตำแหน่งมือหนึ่งของโลกติดต่อกันนานถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหก สัปดาห์สูงสุดในวงการเทนนิสหญิงเทียบเท่ากับที่สเตฟฟี่กราฟทำไว้และก็คว้าเหรียญทองโอลิมปิก สี่ ครั้งคว้าแชมป์มาครองได้ทั้งหมด เจ็ดสิบสาม รายการและก็คว้าแชมป์โลกระดับแกรนด์สแลมมาครอง ยี่สิบสาม รายการมากที่สุดเป็นอันดับที่สองเป็นรองแค่มาร์กาเร็ตคอร์ตตำนานชาวออสเตรเลียที่คว้าแชมป์แกรนด์สแลมไป ยี่สิบสี่ ครั้งปังมากๆค่ะไม่ธรรมดานะจ๊ะโปรไฟล์คนที่ได้ไปโบกธง
You must remember, if you're in the top three and on the podium, you've got to carry on round into
เดวิดเบคแฮมคุณเดวิดเบคแฮมก็เรียกได้ว่าเป็นตำนานนักเตะชาวอังกฤษเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกทั้งในด้านการเป็นนักฟุตบอลอาชีพและประสบความสำเร็จและก็ในด้านการเป็นเซเลบริตี้คนดังแห่งยุคปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าพ่อฟรีคิกคนนี้มีอิทธิพลอย่างมากทั้งในและก็นอกสนามเชื่อว่าแฟนบอลหลายคนเคยตัดผมตามนักเตะคนนี้รวมไปถึงตำแหน่งแข้งบราซิลอย่างเปเล่ก็เคยได้รับคำเชิญให้เป็นผู้โบกธงในการแข่งขันรถ F1 ซึ่งคุณเปเล่ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นตำนานลูกหนังโลกชาวบราซิลผู้ล่วงลับอดีตเจ้าของแชมป์ฟุตบอลโลก สาม สมัยที่ขึ้นสวรรค์ไปช่วง แปดสิบสอง ปีก็เคยไปโบกธงครั้งนี้อีกด้วยเป็นหนึ่งในไอคอนแห่งความสำเร็จเพราะว่าสามารถคว้าแชมป์โลก สาม สมัยได้ในปี หนึ่งเก้าห้าแปด หนึ่งเก้าหกสอง และก็ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เรียกได้ว่าจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครที่ทำสถิติแชมป์โลก สาม สมัยได้อย่างเปเล่คุณเปเล่คือความ magical แห่งโลกฟุตบอลก็คงไม่ผิดจากความเป็นจริงต่อมาที่ทอมฮอลแลนด์ซึ่งเป็นที่รู้จักในการรับบทบาทสไปเดอร์แมนแฟนของแม่เซนเดียนั่นเองในจักรวาลภาพยนตร์มาเวลส่วนจัสตินบีเบอร์ไม่มีใครไม่รู้จักนักร้องและนักแต่งเพลงชาวแคนาดามีผลงานเพลงและก็ได้เซ็นสัญญาตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีเนี่ยแม่ในช่วงปี สองพันแปด กับ อาร์ บี เอ็ม จี Record ปัจจุบันค่ะจัสตินอายุ สามสิบ ปีคุณวิลสมิธเป็นนักแสดงแรปเปอร์เป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ชาวอเมริกันนะคว้ารางวัลมากมายรวมถึงรางวัลออสการ์หนึ่งรางวัลรางวัลลูกโลกทองคำหนึ่งรางวัลซึ่ง BLACKPINK กับวิลสมิธนะคะและก็ครอบครัวก็เป็นที่รู้จักกันดี นอกจากนี้ค่ะก็มีคุณโลอีเกรซมอริสก็เคยทำหน้าที่โบกธงให้กับรถที่เข้าเส้นชัยในการแข่งขันนั่นเองซึ่งเธอเป็นนักแสดงและนางแบบชาวอเมริกันที่เป็นที่รู้จักในภาพยนตร์เรื่องซัมเมอร์ของฉัน ห้าร้อย วัน ไม่มีวันลืมเธอและก็อื่นๆมากมายนะคะเรียกได้ว่าผลงานก็ไม่ธรรมดาค่ะแม้รวมถึงแฟชั่นของเธอนะคะในการแต่งตัว ซึ่งต้องเรียกว่าเป็นเกียรติสูงสุดในการโบกธงตารางหมากรุกให้กับผู้ชนะเพราะว่าปกติแล้วคนที่โบกธงนี้ได้ก็จะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการแต่งตั้งจาก เอฟ ไอ เอ แต่ว่าในบางครั้งก็จะมีดาราหรือว่าคนดังที่มาโบกธงตารางหมากรุกนี้ด้วยเก่งมากๆค่ะน้องลิซ่าเพราะว่าทุกๆปีมันก็คงจะมีแหละที่หลายๆคนที่เขาจับตามองอยู่ว่าใครจะมาโบกธงใช่ไหมคะขณะก่อนหน้าที่ไม่รู้ว่าน้องลิซ่าจะไปโบกธงนะพวกเราก็ยังมีการเมาท์กันหน้าไทม์ไลน์เลยว่าเอ๊ะปีนี้ใครจะโบกธงนะคะก็คือเขามีการจับตามองกันแหละมีตัวอย่างตอนที่พี่ทอมฮอลแลนด์นะคะโบกธงคือด้วยรถมันเร็วแรงอะเนาะเพื่อนๆธงเกือบตีหน้านะคะเนี่ยด้วยลมด้วยอะไรด้วยแล้วก็เห็นคลิปตอนที่ลิซ่าโบกธงก็แอบแรงอยู่เหมือนกันนะคะ แหม่ใครได้รับเกียรตินี้ก็คือตื่นเต้นกันทั่วหน้าขนาดน้องลิซ่ากับพี่อลิสได้โบกธงก็ยังกระโดดดึงๆเลยแล้วก็มีการซ้อมมือก่อนอืมเป็นใครก็ตื่นเต้นค่ะได้รับหน้าที่นี้ก็ถือได้ว่าเป็นเกียรติเป็นศรีจริงๆและนอกจากนี้ค่ะจะพูดไปแฟนคลับหลายท่านนะคะยังไม่ move on จาก F วัน คือมีแฟนคลับมีการแปะคลิปการซ้อมของพี่ๆนักแข่งมาให้ได้ชมค่ะว่าโอ้โหตอนเขาซ้อมนี่ค่ะแข่งรถนี่มันก็ไม่ได้ง่ายๆการซ้อมคือโหดมากๆเลยจริงๆ
Push, push. Good. Up, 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 up. Push, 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 push. Good. Keep breathing, keep breathing. Good. And push.
ดังนั้นเนี่ยทุกจุดนะคะในสนามนี้คือมีความสำคัญทั้งหมดเลยโดยเฉพาะนักแข่งของเราก็คือเต็มที่ทุ่มชีวิตเพื่อสิ่งนี้กันเลยค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆรางวัลนะคะน้องลิซ่าของเราก็ได้ถ่ายภาพกับพี่แม็กเวอร์สตาเพนที่แฟนคลับของพี่เขาเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นเสือยิ้มยากว่าอย่างนั้นแต่ก็ยิ้มได้ค่ะตอนที่เจอน้องลิซ่าน่ารักมากมายอนาคตก็คงจะได้เจอกันเรื่อยๆนะคะพูดถึงเรื่อง F วัน แล้วยังมีภาพเก็บตกให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนี่ค่ะเป็นภาพระหว่างที่น้องลิซ่ายืนอยู่กับพี่ๆวิศวกรช่างเครื่องทีมของ Red Bull Racing แฟนคลับเขาก็ชมน้องลิซ่าว่าแม้ว่าภาพจะเบลอแต่ความสวยทะลุจอมาเลยจ้ะแม่แล้วน้องลิซ่าก็เป็นคนที่สวยและก็หุ่นทองคำมากจริงๆภาพไม่ชัดภาพแตกด้วยนะแต่ว่าได้เห็นแล้วก็คือไม่หายไม่ตายฝรั่งจ้าน้องลิซ่าตัวเล็กค่ะแต่ว่าไม่จมไม่หายอันนี้คือเรื่องจริงและเพื่อนๆดูด้านบนสิคะคนเยอะมากโอ้โหคือทั่วโลกน่าจะเดินทางมาเพื่อชม F วัน เลยมิน่าล่ะประเทศไทยของเราตอนนี้ได้ยินข่าวว่ามีการดิวนะคะอารมณ์ว่าอยากจะจัดนั่นแหละมีการวิ่งเต้นอะไรแบบนี้นะเพราะว่ารายได้มันจะเข้าประเทศมหาศาลเลยก่อนหน้านี้แอดได้นำเสนอไปว่าโอ้โหการจัด F วัน ครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะเทียบเท่ากับรายได้ของประเทศทั้งประเทศเลยว่าอย่างนั้นก็คือปังไปเลยคลิปนี้ก็ประมาณนี้นำเหล่าคนดังซุปตามมากมายนะคะทั่วทุกแวดวงเลยที่เคยได้โบกธงและก็หนึ่งในนั้นน้องลิซ่าของเราได้รับเกียรติภาคภูมิใจแทนตัวน้องลิซ่าจริงๆค่ะและน้องก็บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะที่ได้โบกธงครั้งแรกเก่งมากๆน้องลิซ่าพวกเราแฟนคลับภูมิใจในตัวของหนูที่สุด
Red, oh, Everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I